สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้วันที่ 3 มิถุนายน อาหารเช้าและเที่ยงตอน บ่ายโมง 20
I'll give you my sausage.
ฮิวไปช่วยเพื่อนบ้านทำเบรก
Mm.
เปลี่ยนเบรกรถยนต์ and successful well done ฮิว
Yes, thank you. Neighbour Support Services.
วันนี้เราสองคนก็อยู่บ้านกันทั้งวันค่ะ แดดดีโอก็เลยซักผ้า แล้วก็มีนกมาบ่นที่รั้วค่ะหนึ่งตัว ดูที่ปากนกมีอาหารนะเพื่อนๆ พอดีว่าโอกับฮิวนั่งอยู่ตรงที่นั่งมันจะใกล้ๆกับพุ่มไม้ที่มีรังนก โอคิดว่า พ่อนกคงแบบเอาอาหารกลับมาป้อนลูกแล้วพอเห็นเรานั่งอยู่ก็เลยกลัว กลัวในความปลอดภัย นกก็บ่นใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆบ่นทำเสียงโวยวายใหญ่เลย สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้เราสองคนมาเดินตลาด car boot sale นะคะ ค่าเข้าคนละ2ปอนด์50ว้าว วันนี้ตลาดเต็มอ่ะ คนขายเยอะเลย เยอะจนล้นออกไปถนนข้างนอกเลยค่ะวันนี้ อันนี้ถ่ายจากท้ายตลาดนะคะ วันนี้ตลาดเต็มมาก เต็มออกไปตรงถนนทางเข้านู้นเลย เดินเหนื่อยก็มีไอศครีมมีเบอร์เกอร์ให้กินนะคะ ปรากฏการณ์คนเยอะ โอมเคยมา คนไม่เยอะ อันนี้รถจอดแบบแน่นๆ ถี่ยิบเลยค่ะ คนเยอะดีจังป่ะ เดี๋ยวไปดูของกัน ไม่รู้วันนี้จะได้อะไร หิว You plan to buy anything?
Yeah. No.
<laughs> ตลาดยาวลามมาจนถึงถนนด้านนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ย มีแต่คนได้ของติดไม้ติดมือค่ะงานนี้ <laughs> คนขายเยอะ ตึ้งนี่นะคะ ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง อีกด้านหนึ่งของตลาด กินไอติมก่อนกลับบ้าน มาดูคนบอกว่าจะไม่ซื้อ Who said you're not gonna buy anything?
Look at all the... I didn't. You bought this. That's all.
เฮ้ย be careful, my dish come out broken. ห่วย เนี่ย โอได้ชิ้นเดียว เป็นจานยี่ห้อสปอร์ตสวยมากเลย ส่วนนู่นคนช็อปกระจายอยู่นู่น How many pieces? ฮะ
What? What?
How many flame?
£1?
1ปอนด์
These are £1 each, yes. So £3, this is 20p.
3 ปอนด์
£3.20p.
3ปอนด์20ส่วนของโอไทยว่าเท่าไหร่เพื่อนๆ จานยี่ห้อสปอร์ต ของแท้เลย อันนี้1ปอนด์โอรีบซื้อเลย I just spent £1
Good.
But you spent £3.20.
Yeah, gone crazy.
<laughs> มาริโอเอ๊ะเพิ่งตื่นนะ ลูก
I like these sort of wood frames though.
สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ช่างจะเข้ามาทำ patio แล้วนะคะ patio ก็คือชานที่ต่อออกมาจากนอกบ้านนะคะ ไอ้กระเบื้องตรงนั้นที่เพื่อนๆเห็นมันทำจากซีเมนต์นะคะ เป็นชานแบบต้นทุนต่ำแบบไม่แพงเนาะ แล้วมันก็จะรำคาญนิดนึงมันมีหญ้าขึ้น เนี่ยพอช่างเขาเริ่มเอากระเบื้องออก นกมันก็มาเลยค่ะ มันมากินพวกหอยทากต่างๆค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะคือสภาพเอาออกหมดแล้ว เกือบหมด เริ่มเอาซีเมนต์ออก มาดูวิธีที่เขาวางซีเมนต์ เขาเติมซีเมนต์ให้ไม่เต็มนะดูพื้นอ๋อแข็งมากเลย Thank you for coffee.
Thank you for breakfast.
Yes. 3:49 รดน้ำต้นไม้ 4 ทุ่มแล้วยังสว่างโล่อยู่เลย จะ4 ทุ่มอีก11 นาที4 ทุ่ม
Why are you sitting there watching me water your garden?
Give you support.
You're in charge of the garden.
Giving you support. เพาะไว้กำลังขึ้น คนสวยมาเลยเห่า นี่นะคะ ของสำหรับทำ patio มาถึงแล้ว วันนี้วันอังคารนะโอเลิกงานแล้ว ฮิวบอกว่าฮิวรดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้าน สภาพบ้านโอตอนนี้ <laughs> สุดยอด ฮัลโหล รื้อออกหมดแล้ว ซีเมนต์กระเบื้องซีเมนต์ You done watering Ken garden?
Yeah, I got the sun.
สภาพบ้านช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่หมุนอุ้ยปุ้ยนิดนึงค่ะ ช่างบอกว่าน่าจะใช้เวลาทำประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆโอ้วันนี้เราสองคนกำลังจะไปเบลลิงแฮม ไปกินอาหารไทย
Again.
อาหารไทยที่ขายอยู่ในรถน่ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้ว 6:59โอเลิกงานแล้ว แล้วก็ถึงบ้านปุ๊บก็ขี่รถออกมาเลยทันที เพื่อที่จะไปกิน อาหารไทยที่มันขายอยู่ในรถน่ะ โอก็เรียกไม่เป็นน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> มันติดอยู่ที่ปลาย มันติดอยู่ที่แบบ มันมีชื่อเรียกอะแต่เรียกไม่เป็นน่ะ เออ โอ้ยหิวไปใกล้เขาหลาย เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยขายจริง ๆ หรือเป็นคนจีนต้องไปดูกัน เป็นแบบ street food truck เออเขาเรียกว่า food truck เออ คิดออกแล้วมันคือ food truck ไทย street food truck
Food truck.
นี่แหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแพงหรือไม่แพง แล้วก็จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะ Well
Well, you've met some more Thai people.
เย้ สรุปเจ้าของร้านเป็นคนไทยนะคะ คนไทยหมดเลย ดีใจมาก ชื่อร้านไทยไทยสตรีทฟู้ด พี่เจ้าของร้านใจดีมากเลย ให้แจ่วบองโอด้วย สุดยอดเลย นี่ฮิวกินแกงมัสมั่นไก่นะคะ แล้วก็เบียร์ Enjoy
Thank you.
สโนกินกะเพราไก่รสแบบคนไทย
Yes.
อืม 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 อร่อยนะเนี่ย ร้านนี้ทำ อร่อยหิว อร่อยไหม
Mm, all right.
จิ้มปลาร้าจิ้มปลาร้า ชิคกบู ปีนี้เรามางาน steam เหมือนเดิม Car Steam Show มากันถึงแต่เช้าแต่ไกลโหร้านยังไม่เปิดนะคะ <laughs> นี่นะคะ งานครั้งที่ 43 Steam and Vintage Rally นี่บรรยากาศภายในนะคะ ไม่เหมือนปีที่แล้วอะ <laughs> ปีที่แล้วเข้ามาตรงนี้เป็น steam คันใหญ่ๆจอดเลย ทีนี้ไปจอดมีแต่คันแทรกเตอร์คันเล็กๆ steam car ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนปีที่แล้วไม่รู้ไปจอดตรงไหนนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่เราเดินมาถึงด้านหลังแล้วนะ ด้านหลังเป็น camper van ซะเยอะมากกว่า แล้วก็รถ ลอรี่แทรกเตอร์คันใหญ่ๆ นั่นหิว steam car big one is down there ปีนี้ผิดหวังจังเลยอ่ะ มีไม่เยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรถแทรกเตอร์ steam car คันใหญ่ มีอยู่แค่นี้เอง นับคันได้เลย มีน้อยอ่ะ ปีนี้ ห่วย ปีนี้ sad จัง เมื่อกี้นี้ดูคันเล็กไปเนาะ จะเอามาก็ขนใส่คาราแวน ขนใส่รถลากมา ส่วนคันใหญ่นี่ยิ่งเอาต้องเอารถเทรลเลอร์เลยเอาขึ้นรถเทรลเลอร์มาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาลงมาในอีเวนต์
Very scary. It's
It is very scary. งาน steam car แบบนี้หรือว่าเขาเรียกว่า Steam Rally เนาะจะมีทั่วประเทศในอังกฤษเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าสามารถ Google หาดูได้ทั่วในอังกฤษเลยแทบทุกที่จะมี และแต่ละที่ก็จะมีคลับมีคนที่แบบว่ามีhobby นี้เหมือนกันนะคะ ภายในงานก็จะเป็นแบบโชว์รถ steam car แบบนี้ แล้วก็โชว์รถแทรกเตอร์ โชว์รถคลาสสิก โชว์รถมอเตอร์ไซค์คลาสสิก เขาก็จะมีเป็นเหมือนสนามแล้วให้รถแต่ละคันนะคะ มาวิ่งวนอยู่ในวงกลม แล้วก็เล่าประวัติเกี่ยวกับรถของตัวเองเนี่ยค่ะ แล้วก็ภายในงานก็จะมีร้านรวงต่างๆ ที่เป็นแนว entertain เนาะทั้ง entertain ได้ทั้งทุกคนในครอบครัว มีแบบ beer garden แล้วก็มีร้านขายไอติม แล้วก็มีร้าน craft งานฝีมือต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช้อปปิ้ง แต่ละปีความคึกคักมันก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ปีนี้ที่ที่โอไปก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าปีที่แล้ว โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเนาะมันถึงไม่คึกคัก <laughs> แต่ละที่มันก็จะจัดใหญ่หรือเล็กอาจจะขึ้นอยู่กับเมืองละมั้งโอว่านะ มันก็จะมีความคล้ายๆความเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ มาอยู่อังกฤษแล้วมันก็จะเป็นความแต่ละที่มันคล้ายๆกัน มีอะไรเหมือนๆกันค่ะเพื่อนๆไม่ค่อยต่างกัน อาจจะต่างกันที่คนค่ะเพื่อนๆ เลขสวย 4789 ดูน้อง Standard Poodle หลังจากเล่นกับน้องหมา Standard Poodle ก็เดินมาดูรถกันต่อ Classic car
Tyne Valley registered car. Mr. Nick, correct? Thank you very much, my dear. Thank you. And followed by your husband with the Jaguar. The origination of this car, when did you get it? How long you have it?
I've had it about 12 or 13 years. The Jaguar XK150, 1958. It was owned by my late father back in the early 60s.
Nice to have something like that. Thank you very much. Now we've got a nice 2000 TC. Who's this belong? Completely rebuilt Land Rover. He bought it, it was built. It's got a galvanised chassis in, the full issue, and he's got the grandson with him, having a little ride out there. Thanks, Jeff. Beautiful. Oh, a lovely addition.
<laughs> Cute.
Very nice.
เวิ้งนี้เป็นเวิ้งมอเตอร์ไซค์คลาสสิก
Right, ladies and gents, put your hands together for our car display. Thank you very much. Thank you.
แล้วก็มีเวิ้งขายของ จุกจิกแนวใน garage ของคุณผู้ชาย
Hammers.
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เริ่มนั่งเล่นแล้วเริ่มไม่มีอะไรทำ
Okay.
It start to be nothing to do, isn't it? Nothing to look at.
I'm afraid so. We've done it.
<sighs> ไม่มีอะไรให้ดูแล้วอะ
Well, we can go down.
งานน้อยปีนี้
We go down to where the little motors are. There'll be more of them there now.
เดี๋ยวลองเดินไปดู steam คันเล็กๆเผื่อเขามีมาเพิ่ม ปีนี้น้อยไม่เหมือนปีที่แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปของสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านี้นะคะ patio ของโอก็ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ช่างก็ใจจริงอยากจะทำงานต่อเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าแฟนเขาไม่อนุญาต <laughs> แฟนเขาบอกว่าวันหยุดก็คือต้องหยุดอะไรเงี้ยเขาก็เลยเดี๋ยวกลับมาทำต่อวันจันทร์ แล้วก็เดี๋ยววันอังคาร ตัว Glass House Potting Shed ของโอก็จะ มาติดตั้งนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆดูเนาะว่า patio พอเสร็จแล้วกับตัว potting shed พอเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย อันนี้เป็นบรรยากาศภายในเมืองคอบริดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย